แชปเป้ชิแจน สวัสดีค่ะ วันนี้ chopper และเฌอปรางจะมาแกะกล่องสุ่ม Babythree 12 นักษัตรเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย
Babythree 12 นักษัตร ก็จะมีหนู วัว เสือ กระต่าย ลิง ไก่ มังกร งู ม้า แพะ หมา หมู แล้วก็ตัว secret จะเป็นตัวยูนิคอร์น
ก่อนเหรอ
มาเดี๋ยวเรามา unbox กันเลย
เย้ หนึ่งบ้านไม่เอาก่อน
มาเดี๋ยวเราไปเลือกกันเลยนะคนละ3กล่อง
chopper
ใครเลือกก่อน
chopper
อ้าวเลือกเลย
อะไรดีนะ
น้องปาง พี่ chopper
จับ
น้องเฌอปรางพี่ chopper
อันนี้ลงอันนี้ของป้า
น้องเฌอปรางโอเคน้องปางชอบตัวไหนคะ
ชอบ กระต่ายค่ะ
ชอบกระต่ายท่าไหนพ่อขอดูหน่อยตัวไหนลูก ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
บ้าจิ
ฮะ
รักบิด
rabbit อ๋อ พี่เปอร์ชอบตัวไหนครับ
อะไรชอบสองตัว ชอบตัวนี้กับตัวนี้
ชอบเสือ
ตัวนี้
กับอะไร
หมี
เสือกับอะไรนะหนู
หมี อันนี้กัน
น้องปางแกะกล่องแรกก่อนเลยนะ
เย้ ก็ได้ตัวอะไรอ่ะ
กระต่ายตัวแรกก็ได้กระต่ายเลย
เอาคือ
น้องปางได้กระต่ายตัวที่ชอบเลย
ทำไมเนี่ย
ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
ฟ้าปิด
Rabbit
ฟ้าตัวนี้สีฟู
ไหนตัวไหนเนี่ยน้องปางได้ตัวไหนคะ
ชมพู
ชมพู rabbit เอ๊ะแกะ
เปิดตัวเลยไหมคะ
แกะซองเลย
แกะซองเลยนะคะ
หูก็ยาวกากิน กากิน
ตากลิ้ง rabbit กระต่ายตากลิ้ง ไหน ไหนพ่อขอดูหน่อยสิหูยาวไหม หูยาวไหม
หูยาวให้พอดูสิ
จับหูหน่อยค่ะ
ยาวมาก ยาวมาก
นี่เดี๋ยวนะคะ ว้าว
ตัวที่หนึ่งของน้องเฌอปรางได้กระต่าย ตากลิ้งด้วย
ตากิ้งเหม่งสีชมพูด้วย
สีชมพู
ตัวแรกของพี่ chopper เช็คการ์ดก่อนนะครับ chopper ดูการ์ดก่อน
ใช่เหรอ ตัวอะไรครับ
แกะไม่ใช่ อะไร แพะ
แพะ ได้แกะ
แต่เขาเป็นแกะ
ตัวที่หนึ่งของพี่ chopper ได้แกะ
อุ้ยกากินแกะกากิน
จริงๆราศีจะเป็นแพะนะ
แกะกากิน
มะเมียมะเมียอันนี้มะเมีย
เฮ้ยเยี่ยมไหม
แพะ นี่เป็นแกะ เดี๋ยวไปแกะซองดูกัน
เย่ตาได้ตาขึ้นไหมได้ ได้เหรอ ตาอะไรอ่ะ ตาเกิดตาเกิดอีกแล้ว ไม่กลิ่นหอมขึ้นมาเลยอ่ะ
นะ
หัวกันปากเลย
ตัวที่ หนึ่งของพี่ chopper ได้ แกะ ตาโกรธ
เฮ้ยตาเก็ตด้วย
หน้าสตรอเบอรี่
ตัวที่หนึ่งของ chopper ได้ตัวไหนครับ
ตัวนี้ ตัวนี้
โอเค ตัวที่สองของน้องเฌอปรางได้ตัวอะไร
สอง ปาง
แกะดูกัน
น้องปางดูการ์ดสิคะ
เฮ้ย เอา
มังกร
มา ก่อนตาลูก
ตากิ้ง
ตากลิ้งด้วยไหนพ่อขอดูหน่อยสิ
เฮ้ย
ตัวที่สองของน้องเฌอปรางได้มังกร เดี๋ยวแกะซองดูก่อน
อุ้ยตาโก
มังกรตาน้ำเนี่ยนะ
ใช่ตาน้ำ
ไหนพ่อขอดูหน่อย
โชว์กล้องหน่อยค่ะ
ไม่หาด้วย
มีหางด้วยโอเคโชว์ให้หน่อย โอเคน้องเป็นมังกร
ตัวที่สองของน้องเฌอปรางได้มังกรตาน้ำ
เฮ้ยไปสิ
ไหนเอามาดูดิตาน้ำใกล้ๆ
มี น้ำอยู่ข้างในเห็นไหมคะ
ขอดูเขาเทน้ำให้เอง
กลิ้งไปกลิ้งมา
เนี่ยเห็นป่ะ ก็ดูในคลิป
หน้าดอกไม้
เหม่งสีม่วง
มาเรื่องอะไรคะ ตัวนี้มังกร ปลาตัวที่สองของน้อง chopper
สองของ chopper ครับ
ตัวอะไรลูก หมา ตัวที่สองของน้อง chopper ได้หมา เดี๋ยวไปแกะซองดู ตากลิ้งเปล่า หมาตากลิ้ง
ไม่หวานเลยสีฟ้าไม่หวานตาเก่งเลยขอดูหน่อย
สีฟ้า ตัวที่สองของน้อง chopper ได้ น้องหมาตากลิ้ง เหม่งสีฟ้าหน้าแมว หน้าหมา ตัวที่สองของน้อง chopper ตัวไหนลูก ตัวนี้ น้องหมาตัวที่สามของน้องเฌอปรางค์
เชอเปอร์เจ็บปะ
กล่องที่3
บุ๊ก โอ้น้องหมู ให้แม่
ให้แม่
หมู
น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะให้แม่
ไหนพ่อขอดูหน่อยสิตัวที่สามของน้องเฌอปรางค์ได้น้องหมูตาร้องไห้ ไปเดี๋ยวไปแกะซองดูกัน
เฮ้ยดูตัว ตาอะไรอ่ะ ตาร้องไห้อ่ะ
ตัวที่สามของน้องเฌอปรางค์ได้น้องหมูตาร้องไห้
เฮ้ย สามี สาวน้ามี
นี่น้องหมู น้องปางได้ตัวไหนคะ
น้องหมู
น้องหมูตัวนี้
เฮ้ยเราช่วย
ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
อูด
พริก
พริก
พริกหมู
เอาหมู
ไปตัวที่สาม
ได้ secret ไหม
ของพี่ chopper จะได้ตัวอะไร
งู
งู ตัวที่สามของน้อง chopper ได้งู
งูก็น่ารักนะ
งูเล็กเดี๋ยวแกะต่อกัน
งูก็น่ารักนะก็จะทำเหมือนงูอ่ะ
งูตาร้องไห้ด้วย
เฮ้ยขอข้างตัวเลย
งูตาโก
งูตาโกรธตัวที่สามของน้อง
ด
chopper ได้งู ตาโกรธหน้าตกเอ๊ะห
ดอกไม้
น้าดอกไม้
ดอกไม้
มาเราแจกครบหมดแล้ว6ตัวเดี๋ยวเราไปสรุปดูกันเลยว่าได้ตัวอะไรบ้างเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย
ตัวแรกเราได้น้องหมาตากิ้ง แกะตาโกดน้องงูตาโกดกระต่ายตากิ้งและน้องหมูก็จะเป็นตา
ร้องไห้
ร้องไห้แล้วมังกรก็จะเป็นตาน้ำ
อาโก คนชอบตาน้ำขออันนี้ได้ไหม
รอบนี้เราไม่ได้ซ้ำเลย มันมีซ้ำนะครับ
เย้ได้แกะเลย
สาม
ไม่มีซ้ำสักตัวเลยน้องปางชอบตัวไหนลูกเอาใหม่
สาม
ตรงนี้ก็
ชุดไก่ภาษาอังกฤษว่า
บ้าน
และบีดตัวนี้ น้องเปอร์ตัวไหนลูก
นี้เป็น
ตัวไหน งูใหญ่มังกร นี่มังกรตา
นี้จะได้ สำหรับวันนี้น้อง chopper และเฌอปรางขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้กับน้อง chopper และเฌอปรางด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณนะที่คอยให้หนูกล่องสุ่มให้ chopper รีวิว พี่ๆคนไหน สนใจสินค้าติดต่อได้ที่เลย